มึงอยากรู้ไหมทำไมกูถึงได้เข้าโรงพยาบาลจิตเวช
ไม่อะ มาไปดูน้องมึงฟังเถอะ
กูให้โอกาสมึงตอบอีกที
อ่าอ่าอ่าโอโอเคตอนนี้อยากแล้วก็ได้
หมอไม่มีวินิจฉัยว่ากูเป็นโรคโรคหนึ่งว่ะเฮีย
โรคอะไรว่าจิตเภทอะไรเงี้ยเหรอ
เปล่าหรอกแต่หมอแม่งบอกว่ากูเป็นโรคคลั่งรักว่ะไอ้สัตว์
มึงฟังเพลงมากเกินไปแล้วไอ้เหี้ย
มึงไม่คิดจะฟังกูเล่าหน่อยแล้วว่าทำไมหมอมึงถึงบอกว่ากูเป็นโรคนี้
เออเออก็ได้ฟังสักหน่อยคงจะไม่เสียหายอะไรมากนักหรอก
คือว่ากูอยากจะจีบสาวคนหนึ่งเว้ย
เออเออก็ดีนี่มีความกล้าแสดงออก
แต่ว่ากูดันเล่นใหญ่เกินไปหน่อยจนโดนจับ
ยังไงวะ
ก็อย่างนี้ไง
I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say.
พวกเขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยว่ะไอ้เหี้ย
เออเออเออเขาไม่น่าจับกูไปเลยใช่ไหม
เปล่าหรอกแต่กูจะบอกว่าเขาไม่น่าปล่อยมึงออกมาเลยว่ะไอ้สัตว์